จะทดลองทำให้ดูอีกหนึ่งรอบ นะครับ ลองทดลองดูก็คือคุณคลิกที่อะไรครับ ไฟล์ New กำหนดขนาดประมาณ สี่ร้อยคูณสี่ร้อย ก็ได้นะครับ อันนี้ของผมลองดู สี่ร้อยคูณสี่ร้อย หลังจากนั้น คุณพิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ คุณพิมพ์ตัวอักษรลงไป พิมพ์ตัวหนังสือลงไปนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวหนังสือไฮไลท์ตัวหนังสือแล้วก็เปลี่ยนสีมัน ตามที่คุณต้องการ เลือกสีนะครับ เนี่ยคุณไฮไลท์ก่อน ต้องไฮไลท์แล้วเลือกสีทีละตัวนะครับ ทีละตัว คุณอยากให้มันเป็นสีอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณข้อข้อดีของแบบนี้ก็คือว่ามันจะดูเหมือนกับเป็นการ์ตูนเล็กๆอะไรเงี้ยนะ ได้สีครบเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ต้องเลือกอะไรครับ คลิกที่อะไร Magic Wand นะครับ คลิกไปยังพื้นที่ว่างๆนะครับ คลิกที่ Magic Wand แล้วก็ทำการเพิ่ม layer ด้วยการ create new layer create new layer ขึ้นมา ตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่าต้องกลับมาคลิกที่ตรง layer ของตัวอักษร แล้วก็ select inverse นะครับ พอคุณ select inverse ปุ๊บ ผลที่ได้ก็คือมันจะ เลือกเฉพาะบริเวณของตัวอักษร แล้วคุณก็คลิกไปที่ layer ที่หนึ่งนะครับ เพราะเราจะ stroke ลงไป edit แล้วก็ stroke สมมติว่าเอา stroke สัก สองนะครับ กำหนดขนาดเป็นสองก็ได้ แล้วก็เลือกสีได้ Stroke นะครับ เลือกสอง ตอบโอเคนี่นะครับ ผลที่ได้พอคุณ deselect ปุ๊บ มันจะเป็นตัวอักษรเกิดขึ้น แล้วคุณก็ shift เลือก layer แล้วทำการ merge layer เข้าไป shift สอง layer นะครับ แล้วก็ merge layer เข้าด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นคุณจะใช้แบบ layer นี้ layer style drop shadow ลงไปได้ ขยับ layer ได้นะครับ เป็นอันเสร็จ